ร้านรับเติมทอง eFootball Pes สองพันยี่สิบสาม และเกมมือถืออีกมากมาย คุ้มกว่าเติมเอง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นู่นนะ ราคาถูกสะดวกปลอดภัย ขอแนะนำร้าน OverTopup ครับ ตอนนี้ถูกลงกว่าเดิมอีก ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาตึงนะ ปรับปรับค่าพลังมาละ เป็นเมสซี่ ร้อยสามนะ เน้นเลี้ยงหน่อย แล้วก็เปลี่ยนแผนเป็น สี่สามสาม นะ ก็เป็น long ball counter เน้น เน้นรับแล้วก็เน้นส่งให้ขึ้นหน้าเลยนะ ไปก่อนเมสซี่มาก่อนหนึ่งตัว ไปอีก โอ้ยสามตัวลุม ไม่ได้นะ ต้องส่งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ติด สวย ยังแล้วไม่ให้เมสซี่ เมสซี่เลี้ยง ได้อยู่ ได้อยู่ เราแข็งเป็นไงล่ะ เอา ไปอีกหนึ่งตัว ไม่ได้ละ ติด <laughs> อืมนี่ก็ อือหือสวย นี่ไง เรามัน long ball counter นะ ตอนรับก็รับจ๋า ตอนบุกก็บุกเร็วไป ไปเมสซี่ เมสซี่แหวก มาก่อน ไม่ ไม่ไหว ไม่ไหว แหวก มาอีก ไป เปินเอียก ยิง นี่ไง มาแล้วหนึ่งศูนย์ อือหือ เมสซี่ โอ้ย เล่นกี่ครั้งก็ชอบเหมือนเดิม เสียดายไม่อยู่รหัสหลัก ถ้า ขอให้มันมา ให้สุ่มอีกรอบเถอะนะ สุ่มแน่นอน เก็บ เก็บทองไว้รอแล้วเนี่ย เล่นเก็บทองรอแล้วเนี่ย อืม ไม่รู้จะมีตัวไหนโกงเท่าตัวนี้อีกไหมเนี่ย มาดิ มาดิ ให้สอง ให้สาม วกมาก่อนนะ วกมาก่อน รอวกกลับนี่ พอ พอ โอ้ย <laughs> บอกให้พอ ลืมนะ อืม skill ยัง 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 ยังไม่ค่อยคล่อง มาก่อนนี่มาพลิก ไปไม่ได้ โอ้ย ลืมไปไม่มีซีดาน turn ยังไม่ได้สุ่มให้มันนะ อ้าว ได้ไหม สวย ไป นี่มา มาก่อน นี่มาก็เอามั่งแล้วอะ ไม่มีซีดาน turn ก็ มี double touch ก็ยังดีนะ โอ้ย นี่มาทำให้อย่างสวย ไปเล่นติดเอง สวย บังไว้แล้ว นั่นไง เดี๋ยว ใจเย็นๆก่อน เนี่ย มาได้เฉย มาให้ กลางโอ้โหได้บอลสวยโอ้ย ยังเนี่ย นึกว่าจะหลุดแล้วนะ ยิ่งเอ่ยๆด้วยนะช่วงนี้เอ้า เห็นไหมแต่ยังได้อยู่เมสซี่วิ่ง เอ้าได้อยู่มา โอ้โหติด ติดก่อนเอ้ายังได้อยู่ รอให้เมสซี่ เมสซี่ ใจเย็นๆนะรอก่อน วอล์กมาโอ้โหยังยังเนี่ยถ้ามันเป็น ซีดาน turn ท่านี้โอ้โห โดนใส่ ถ้าเป็นซีดาน turn ด้านนั้นคือจบเลยนะ คือเลี้ยงไปไหนต่อไม่ได้แน่นอนมันต้องเป็นซีดาน turn แบบหมุนแบบ แบบดีๆหน่อยนะ อันนั้นมันหมุนแบบ หักเกินนะมันไม่ได้ โอเคก็หนึ่งศูนย์ มาได้จากการเลี้ยงของเมสซี่ก่อน ยังได้อยู่นะโอ้ครองบอลละหกสิบแปดนะ แต่ยัง ยังไม่พอใจ ดูกูมาเหมือนเดิมนะครึ่งสองต้องดูกูอยู่แล้ว แล้ว ตรงกลางก็ตัวอะไรก็ได้ไป เน้นเอามายืนคอยส่งให้ปีกอย่างเดียวนะ มารอบนี้จะได้อีกกี่ลูกนะ ตะกี้ ไปก่อนนะ เมสซี่ ได้ไหมพอมีพื้นที่นะ โอ้แต่โอ้ยเขาไม่พวดเลยนะ มวยโอ้โหเราก็เล่นยากไปแล้ว โอเค แรง นี่ขนาดแรงยังไม่สูงนะเนี่ยไม่เข้าพวดกันเลยอือโอ้ยเกือบไปนะ นี่แหละสายเลี้ยงมันแพ้ทางคนไม่เข้าพวดนะ ไม่รู้จะไปยังไงเลย จะสปีดก็ติดจะใช้ท่าก็ ไม่รู้จะใช้ระยะไหนเลยนะ ดูกูไปแล้ว ติดสปีดแล้ว เบิ้ลเบิ้ลไปคนเดียวเลยไปก่อนยัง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 ไปไม่ได้วกกลับมา บิดโอ้ยเอาได้อยู่ ธรรมทัศน์โอ้ยไป ชอบเทิร์น ถ้าธรรมทัศน์ตะกี้หายเลยนะวิ่งเข้าโกเลยนั่นแหละตะกี้ เฮ้ย มาก่อนเอาเมสซี่ เมสซี่เอามั่งตะกี้ดูกูโชว์ไปแล้ว มาโอ้โห ไปตั้งแต่จับบอลเลย เอาได้อยู่นะ ออกไหมโอ้ไม่ไม่ออก เอาดูกูเอามั่งเอามาเฉย ปั่นเลยงี้โอ้โห หลุดเฉยนะ มาซีเทิร์น รีบโอ้โห ฝั่งนี้ด้วย หลุดเฉย ดู เอา อย่าหลุดนะสวย มาโอ้โหเข้าแรงสวย เมสซี่ ยังต้องโชว์ฟอร์มอีกนะ ความโกงมันไม่ได้มีแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป นี่ก็ส่งบอลเน้นเน้นส่งให้ถึงนะมาแล้วติดเครื่องมาแล้วปั่น โอ้โห มาเซเทิร์นมาจัดท่ายังไม่ คิดว่าจัดท่ายังไม่ดีเลยนะแต่ยิงโอ้ปั่นดีเฉยนะ เข้าไปอีกหนึ่งนี่ โกงไม่โกงก็มาดูเอาติด ไม่เป็นไรรับไปก่อน สาม ลูกแล้วนะอ้าว เมสซี่หนึ่งโอ้โอ้สวยเกือบ เกือบเมสซี่สองลูกตูกูหนึ่งลูกนะมาจากปีกทั้งนั้น นี่ไงโอ้ย สวยสวย ถ้าเล่นเลี้ยงแล้วชนะแต้มนี้ถือว่าสุขใจเลยนะ แต่ถ้าเล่นต่อบอล สามศูนย์ นี่เฉยๆธรรมดามาก ต้องเลี้ยงนะมันถึงจะ กินใจ เอามาแล้วเมสซี่ติดเครื่องไป เอ็นโอ้แซงมาได้สับเกียร์ ยัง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 ไปไม่ได้รอก่อน ไป มาโอ้โหติด จะแหวกจะพลิกอยู่คนเดียวเมสซี่ เล่นจน ตันนะ เฮ้ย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 กองหลังแล้วก็พลิกเป็น เมสซี่มา เอ็นแมน มาก่อนครับหนึ่ง แมนชน แรกเลยมาโอ้โห มัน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 ไม่ double touch แบบ smooth สวยนี่ ถ้าเป็น double touch แบบวิ่งไปต่อได้นี่หลุดแล้วนะดูกูเอามั่งนี่ พลิกมาแบบงงๆนะ รอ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 โอ้ chop turn อีกแล้วมันไม่ มักซี turn นะเนี่ยข้อเสียของตัวที่เลี้ยงแล้วมี skill chop turn ติดตัวมาเนี่ยมันเอาออกไม่ได้นะ โอ้ยไม่ถึง ถ้าเอา chop turn ออกได้นี่โอ้สวรรค์เลยดูกู ได้ไหมสวยโอเคเกือบไปนะ เกือบโดน หลุดเอาเมสซี่ได้อีกลูกนะเนี่ย ไม่ได้ โอ้โหสามประตูต่อศูนย์นะ ถือว่าได้การอยู่ ได้เลี้ยงแบบเข้าเนื้อเข้าเน้น อาจจะไม่ได้เวอร์วังแต่ก็ได้การนะนี่ ดู แว้นมาอืม สับเกียร์พลิกก่อนแล้วยิงอ่ะโอ้โห ยิงก็คมอีกอ่ะ อันนี้ยิงอัพไว้ประมาณ รวมบูทแล้วน่าจะแปดสิบเก้านะเออ ถ้าค่าพลังยังไม่บูทน่าจะแปดสิบเจ็ดมั้ง นะแล้วก็ไปเน้น speed ต้นนะโอ้โหดูกูพลิกมาลูกนี้สวย สวยงามอารามตา โอ้โห ปั่นนี่ค่าพลัง ค่าพลังยิงไม่ค่อยดีนะแต่ เอามาเล่นยิงกรอบเขตโทษยังไงมันก็เข้าอยู่ดีนะ นี่ไงมาอีกลูกเมสซี่ จังหวะไม่น่าได้นะดู จัดท่าโอ้โห หมุนมาเป็นตัวอื่นนี่บอลไปแล้วนะ น่าจะข้าง ข้างสนามแล้วนี่ไงมาอีก อันนี้ภาพสายช้ำ <laughs> โคตรสุดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันแค่เพิ่งเริ่มต้นนะเพิ่งเริ่มต้นอัพ